สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง King IT จะมาไขข้อข้องใจกับตัวอุปกรณ์ Powerline ว่าใช้งานดีไหม มีข้อเสียอะไรบ้าง และมีอุปกรณ์ตัวไหนที่สามารถใช้แทนได้ เราจะดูรูปแบบการทำงานของ Powerline กันก่อน ว่าใช้งานแบบไหน คือ Powerline จะเป็นอุปกรณ์แปลงสัญญาณINTENETผ่านสายไฟ จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งเพื่อทดแทนการเดินสายแลน ซึ่งอุปกรณ์ Powerline 1 ชุดจะมี 2 ตัวในกล่อง คือ ตัวต้นทางและตัวปลายทาง ตัวต้นทางจะทำหน้าที่แปลงสัญญาณINTENETส่งสัญญาณสายไฟฟ้า ส่วนตัวปลายทางจะทำหน้าที่รับสัญญาณจากสายไฟ แล้วแปลงสัญญาณออกมาเพื่อใช้งานINTENET ข้อดี หมดปัญหาการเดินสายแลนที่ยุ่งยาก ตัดปัญหาเรื่องหนูกัดสายแลน ดูแลตรวจเช็คได้ง่าย ข้อเสีย มีปัญหาการใช้งานข้ามเฟสไฟไม่ได้ มีปัญหาเวลาเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น เวลาเปิดแอร์จะทำให้เน็ตหลุดบ่อยไม่ค่อยเสถียร จากที่กล่าวมาข้างต้นก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ทดแทน Powerline ได้ คือระบบขยายสัญญาณผ่าน Wi-Fi นั่นเอง ระบบนี้เรียกกันว่า Range Extender การใช้งานง่ายแสนง่าย ดึง Wi-Fi ขยายต่อ หมดปัญหาเรื่องการใช้อุปกรณ์ Powerline ไม่เสถียรเวลาเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อเปรียบเทียบการใช้งาน Powerline กับ Range Extender แล้ว ทาง King IT ขอแนะนำการใช้งานแบบ Range Extender จะดีกว่าค่ะ เพราะจะมีความเสถียรมากกว่า และไม่มีปัญหาในเรื่องของกระแสรบกวนผ่านสายไฟเหมือน Powerline ค่ะ
สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02-419-0555 หรือ www.facebook.com kingit.network หรือแอดไลน์มาที่ @kingit และเช่นเคยค่ะ สินค้ารับประกันตัวจริงต้องวอยคิงเท่านั้น